สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูสัตว์กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ฟาบริเวอร์ค่ะย่า แม่ซาฟารีค่ะย่า ตามมาค่ะตามมา เดี๋ยวตอนนี้จะมาชมสัตว์กันนะคะ ไปแล้วเจอยีมือ
มีเลเมอร์ด้วย อ้าวมันไม่หันหน้ามาเลยอ่ะ อุ้ยตูดตูด
ทำไมไม่เห็นมา เพื่อนนี่คือกีโอน่า
โอ้ อีกัวน่า
กีกัวน่า
โอ้เธอพูดไม่ชัดอ่ะมันหันหลังอีกแล้วอ่ะ เออลัฟ อือหือ
ด
โอ้ยเบอร์เบอร์หงดำริเวอร์พี เออนั่นดูดิโอ้โหโอ้โห
ำอุ้ยตาโลเค
ดูที่
นกยุง
ฟรึบนกยูงเขาเลี้ยงแบบโอเพนเลยเนาะ มันอยู่นี่แล้วเอ้ยเอ้ยจะไปไหน
ถ่ายรูปมันหน่อย
อ่ะชี้ชี้นกยูงหน่อย
เห็นเนี้ยอยากจับตักกิ้มอ่ะ
ทีนี้นี่ตัวอะไร
เสือดำ
เสือดำเหรอ
โอ้ยไม่ใช่ลิง
ลิงบ้านเธอดิ โอ้โหโอ้โห
เสือดำนะเป็นเสือดำ
โอ้โห น่ากลัวมากฟรึบอือหืออือหือน่ากลัวมาก
เพื่อน เพื่อน
โอเพน นกอะไรบีบี
นกพิราบสอนกิกิเลีย
โอ้พูดชัดมากเลย ไม่สนใจ
ซื้อเลี้ยงหน่อย
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้น่ารักอะดูดิหูใหญ่
น่ารักอะซื้อให้หน่อย
มาซื้อไม่ได้
ชื่อ
อือหือดีดิ อันนี้น้องหมูเด้งจะโตมาเป็นอย่างนี้เหรอ อันนี้ไม่ใช่หมูเด้งนะ อันนี้หมูตอนแล้วล่ะ
ใช่
จริงเหรอ
ใช่น้องแบมแบม
คนนี้น้องแบมแบมเหรอ
ใช่แบมไปหาเพื่อนไป
น้อง น้องแบมแบมนะ
แบมแบม
A few moments later.
ขณะนี้ก็มืดแล้วนะคะแต่ตอนนี้เพื่อนเราเรายังไม่มาอีก
เออมืดยังไม่มาอีกเพื่อนเพื่อนมืดจะตื่นแล้วตอนนี้
เพื่อนเพื่อน
<laughs> ลูก